แล้วเดี๋ยวใส่ละบาดนี้
ได้บ่นอนล่ะ
บ่พอแล้วแม่นบ่
เนื้อมาเนื้อมา
มันแปรซาเว้ย
เดี๋ยว
พอแล้ว
ตัวเพิ่ม โอ้เพิ่มพลัง
พอแล้ว พอเอา
โอ้ตามให้ เออ
ตายแล้วก็เป็นป่าน้ำตา
เพื่อน
โอ้ย
ได้บ้าง ใช้วาซาบิอีกแล้ว
ตัดต่อเนาะ
ยังเหลือสองหนานอยู่เนี่ยยังเหลือสองหนานอยู่เนี่ยนั่น ผักกาดหินเอาแนวกินแนวเสียผัก หอมปังแหมกับเฮียนมันหอบตัว
รถแมคโครโจกเอาเนี่ย
มา
เบาทองเบาทองหนุ่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โมมกับ
โอ้ยมันย่อยมันย่อยนั่นน่ะ โอ้ยไหลหัวลง
แค่ดอลลาร์เฮาเหรอ
ขึ้นหูดังบ่บัดนี่ออกหูอยู่บ่
อันนี้แซ่บกว่า เรามึง
ลองมึงมือกัน
โอ้ย
เอ้า โอ้ยเนี่ยคนดื้อข้าก็ต้องลองนี่
โอ้ผักกาดหินนะพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็แซ่บอยู่
ก้านหนึ่งซ้ำใบหูสร้างเลยก่อน
พูดปาก
ป้อนกันพร้อมดิ
เบาเท่ายอมแพ้ เอาจอมไปแล้วเอาจอมไปแล้วว่าสิ
แล้วก็แตนจักตัวนั่นสองบ่เลยบ่
ตะกแตนสองตัว
พี่น้องเอ้ยบ่ต้องปิดขวน
ครับผม
ต้องยึดขวดดิ
มันใจไม่คิววะยังไง
แล้วกินบ้านเฮา
โอ้ย
กินแล้ว
เพื่อนๆบ้านๆก็กินบ้าน
เนื้องัว
ๆเฮ้ย
เสียอย่างเดียวตอนไทยมันบ่ได้อยู่ทงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ไปใหญ่ไปทงไป ก็ใส่ใหญ่ไม่ได้ไป
ผมหัวเสือใช่เนี่ยเรื่องหัวเสือมัน
แหม โอ้ยังไงหัวเสือ
ขาวๆนั่นน่ะโต๊ะขาวๆ
โอ้ย
เอาขวดออกวันนี้เห็นว่าติกินก็ได้
มันบ่ได้แซ่บมันมวย ตั้งแต่มันแซ่บอยู่ขวนเนี่ย แซ่บอยู่ขามันหมดเนี่ย
ต้องขวดไปกิน
บักสมหม้อมีบักสมหม้อเนี่ยโอ้ย
มันขมปวดเลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ย บ่พอ
โอ้ย
แก้ว
ไม่ได้เอาประโยชน์ ยำบ่แตก
มันจะมีหลายรสชาติเด้กันแบ่ง
กัดหอมใส่เนี่ยกัด
ตัวปี บีทั่วบี
เว้ย เจ้าได้ไล่หลายคน
เอาเป็นสัตว์นวัดน้ำอมฤตนั่น
บ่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 ไหวแล้ว บ่ไหว
นี่ผมจะม่อนโอ้ย
กินมันเบื่อ